สำหรับวันนี้นะฮะที่เราจะไปวัดกันนะครับ ก็ที่เห็นนะฮะโบสถ์อยู่สูงๆด้านบนนู้นนะครับ เรียกว่า วัดป่าภูหายหลงนะฮะ ผมก็ยังไม่เคยมานะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ เดี๋ยวไม่ทราบว่าทางขึ้นยังไง เดี๋ยวลองตามมาดูกันนะครับผม ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะฮะ เห็นป้ายวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ลุยกันต่อนะฮะเพราะว่าทางขึ้นนี่ชันพอสมควรครับ นี่ฮะเพราะว่าเนี่ยฮะ พอชันปุ๊บเนี่ยฮะทางวัดเขาก็จะมีบอกว่าเนี่ย ทางขึ้นนะครับให้ใช้เกียร์ต่ำเพราะนั้นเดี๋ยวผมต้องปรับมาเป็น D2 นะครับ D1 ไม่ได้ต้อง D2 นะครับ ไป นะครับหลังจากที่เราจอดรถกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปตรงด้านบนนะฮะเพื่อไปอุโบสถนะครับ หรือว่าโบสถ์นะที่อยู่บนยอดเขา ไปครับ ดูครับทางขึ้นนะฮะ ค่อนข้างจะเดิน ชันนิดนึงนะครับผู้สูงอายุนี่ ต้องระวังเลยนะฮะ เดินเร็วไม่ได้เลยนะครับ หน้าเนอทิ่มกันเลยนะฮะ อ้าว นี่นะครับทางที่จะเดินขึ้นไป อุโบสถนะครับ ครับหลังจากขึ้นมาแล้วนะฮะก็จะมีจุดนะฮะจุดแรกนะครับ ที่เป็นดอกไม้ธูปเทียนนะฮะ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากไหว้ให้ครบเลยนะฮะ นี่ฮะ ทางวัดก็จะมีบอกว่า พอดีเหนื่อยนิดนึงนะฮะ ทั้งหมดมีทั้งหมด9จุดนะฮะ กว่าจะเดินขึ้นไปถึงอุโบสถ เดี๋ยวลองดูกันครับผม นี่นะครับคือจุดไหว้พระจุดที่1นะฮะอยู่ในศาลานะครับ ครับอันนี้นะฮะคือจุดที่1นะฮะที่ว่า ทางวัดนะครับ แนะนำให้เราไหว้นะฮะจุดที่1เนี่ยก็คือ นี่ฮะ จากจุดที่1นะครับที่เราเข้าไปไหว้สักการะแล้วนะฮะพอเดินออกมาอีกด้านหนึ่งนะ เราจะเห็นนะฮะวิวทิวทัศน์ โอ้ไกลอยู่เลยนะฮะ สวยงามมากครับผม เป็นไงฮะเดินขึ้น
สบายมากค่ะ
โอเคครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็ไปอยู่ตรงจุดที่2แล้วนะฮะ ก็คือ คาถาบูชาพญานาคนะครับแล้วก็ทางที่จะขึ้นไปที่พระอุโบสถนะฮะ ต้องขึ้นบันไดพญานาคราชไปนะฮะ ดูนะครับ ดูทางขึ้น นะฮะ นะครับ อ่ะไปลุยกันต่อ ดูนะฮะดูทางขึ้นนะฮะ โอ้โหนี่เดินไม่สนใจใครเลยฮะ โอ้โห ช่วยหันหน้ามาโชว์หน่อยฮะอายุเท่าไหร่แล้วครับ อุ้ย
อายุ 62แล้วค่ะ
อุ้ย อุ้ยเหรอโอ้เอาไปครับเดินต่อ
ขายังดีแขนยังดีค่ะ
เชิญครับ ไป ครับแล้วตอนนี้ฮะขึ้นมาข้างบนนะเกือบถึงแล้วนะนิดเดียว นะครับ พักเหนื่อยก่อน นะฮะ และแล้วเราก็เดินถึงนะฮะพระอุโบสถตรงด้านบนนะฮะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมความสวยงามนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสักเที่ยงกว่าๆนะแต่ข้างบนนี้ไม่ร้อนนะแดดเปรี้ยงก็จริงนะครับ แต่ว่าลมเย็นอยู่ตลอดนะฮะ เพราะว่า อยู่บนยอดเขาอะครับ ก็เลยแบบ ไม่ร้อนถ้าคุณไม่ไปยืนตากแดด นะครับดูฮะ จะแพลนได้ไป เห็นไหมฮะ นี่เราเดินเข้ามาในพระอุโบสถแล้วนะฮะ ครับสำหรับ ท่านใดนะฮะที่ร่างกายพอไหวนะฮะแข็งแรงคิดว่าเดินขึ้นบันไดได้ นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะฮะเชิญชวนเลยนะฮะมาที่ วัดป่าภูหายหลงนะฮะ แล้วท่านก็จะหายนะครับ แล้วก็จะหลง <laughs> ไม่ใช่นะครับ ความหมายนะฮะของวัดนี้นะครับที่พระท่านบอกไว้นะครับคือมาแล้วไม่ใช่หายไม่ใช่หลงนะครับ คือให้เราหายนะครับจากรัก จากโลภจากโกรธจากหลงนะฮะทั้งปวงนะฮะคือมาแล้วเหมือนกับทิ้งกับมันทุกอย่างนะครับทิ้งไปให้หมดนะครับสวัสดีครับ